สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้าคลิปนี้ครับเราก็มีรถกระบะนะมานำเสนอกันนะครับคันนี้เป็นรถกระป๋อนะครับ Suzuki L หกสิบ นะครับนะจดทะเบียนปี สองห้าหนึ่งเก้า นะตัวนี้หายากนะครับ ใครสนใจก็ลองติดต่อไปได้นะครับ นี่ รถเก็บสีตัวถังเรียบร้อยแล้วนะครับช่วงล่างเก็บเรียบร้อยแล้วครับเครื่องเป็น อี เอฟ ครับ เอส หนึ่งร้อย นะ คาบูครับเกียร์ธรรมดาครับคันนี้เอกสาร ครบพร้อมโอนครับภาษีปีหกสี่นะราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับต่างจังหวัดส่งได้นะรถอยู่ลำลูกกานะครับ สนใจติดต่อเจ้าของรถได้ผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับโดยตรงเลยนะครับมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะ ใครที่สนใจก็ลองติดต่อสอบถามพูดคุยกับเจ้าของรถโดยตรงเลยครับนะนัดเวลาเข้าไปดูตัวจริงครับไปลองขับลองเทสดูก่อนนะ รถช่วงนี้รถกระป๋อสภาพสวยๆแบบนี้หาค่อนข้างยากนะครับ ยังไงใครถูกใจก็ลองเข้าไปดูตัวจริงก่อนนะครับ Suzuki ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ค่อนข้างจะสวยนะครับแล้วก็หายากนะครับหายากสภาพแบบนี้ด้วยนะแต่เครื่อง อะไรประมาณนี้ต้องเข้าไปดูเองนะครับต้องเข้าไปเช็คเองนะครับ แต่ดูจากสภาพภายนอกแล้วถือว่าสวยเลยนะครับ ก็ใครสนใจในรถเล็กรถกระป๋อยังไงก็ฝากกดติดตามที่ช่องเราไว้ด้วยนะครับถ้าเจอก็จะนำมาชี้เป้ากันเรื่อยๆนะครับ ทางช่องนี่ไม่ได้เป็นเจ้าของรถเองนะครับนะเป็น แค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับ เอาโพสต์ที่ผู้ขายนี่โพสต์ไว้ในกลุ่มนะทาง Facebook นี่มานำเสนอกับพี่น้องทางช่องทาง YouTube อีกทีนะครับเผื่อใครที่กำลังมองหาอยู่นะแล้วก็อยากได้รถเล็กแนวนี้ครับก็กดติดตามที่ช่องเราไว้เลยครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดครับเผื่อบางคนกำลังมองหาอยู่นะครับนะ ก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ